วันนี้ใต้ชนใต้เลย วันนี้เจอเจอกับเพชรขุนศึกกันนะ
เก้า
ไม่เคยชกกันนะ
ไม่เคยครับ
วันนี้เวทร้อยยี่สิบในล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่อะ
เก้าใช่ไหม
อะไรนะครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
สี่
ร้อยยี่สิบครับ
เวทนี้นะคุมกิโลเวทนี้
ครับ ก็สามสี่กิโลครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
เอาเกงในก็ได้นะ
ก็ห้า
ไปทำแล้วผมเลยแล้วมาซัก
ห้าสิบเก้าครับ
เรานี่เข่าไหม
ครับ
เข่าชนเข่าวันนี้นะ
เวลามึงขึ้นแล้วมึงอยากก้าวไปมั้ง
ตอนนี้ชกมวยมารวมๆ
ก็
นี่มึงก้าวแค่นี้พอนี่มึงก้าว
สี่สิบ
ถอดเกงใน
ตรงนี้
สี่สิบห้าครับ
ได้แล้ว
สี่ห้าครั้งนะสี่ห้าห้าสิบครั้งนี่น่าจะมีนะ
ก้าว
ล่าสุดชนะหรือแพ้
ก้าว
แพ้ครับ
แพ้ใครวันนั้น
แพ้เพชรเอ
แล้วแกมัน่ยืนแค่นี้แล้วมึงจะตก
อยอดแสนที่สมุยครับ
อ่ะ เราเป็นคนจากจังหวัด
ก้าวไปเยอะ
จังหวัดสงขลาครับ
อ่าบอกแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็คืนนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอโชคดีบ้าง
แล้วตรงนี้สวัสดีครับ
ตอนนี้ ชื่อเสียงเรียงนาม
สวัสดีครับ ผมเพชรขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงครับ
วันนี้เราเจอใครเพชรสองเลนะเคยปะทะไหม
ครับ ไม่เคยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
วันเช้าเรามาเป็นไงบ้าง
มาเกินสองขีด
ก่อนเกินสองขีดนะ เราไปซ้อมอยู่ที่ไหนรอบนี้
พิทักษ์ทางหลวงครับ
ที่นครศรีแล้วมาทำร่างกายที่ไหน
ครับ มาซ้อมพิทักษ์ทางหลวงครับ
ก็มานี่เลย เราชกมวยมาตอนนี้รวมๆทั้งหมดกี่ครั้งได้
ครับ ห้าสิบกว่ากว่า
ห้าสิบหกสิบน่าจะมีนะสามไฟต์ล่าสุดเราชนะกี่ไฟต์
นั่น แพ้สะดุดไฟล่าสุดครับ แพ้คะแนน
แพ้แพ้แพ้ใครมาล่าสุดเนี่ย
ทัดอ่าอะไรไม่รู้ครับ
อ่าแพ้และล่าสุดที่แพ้นะล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบนะเราคุมกี่โลรอบนี้เอา
มาสี่โลครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปดครับ
กับเพชรสองเลนไม่เคยเจอกันนะ
ไม่เคยครับ
สูงจสูงก็สูงก็สูงชนกันเลยนะ
ครับ
เห็นเห็นเพชรสองเลนไหมเขาประเภทยังไง
ก็มวยเข่าเหมือนกันนะครับ
เดิน คล้ายกันนะ
ไปกัน
อ่า เราลูกหลานจากจังหวัด
นราธิวาส
เอาบอกแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ฝากเชียร์เพชรกุศลพิทักษ์ทางหลวงด้วยครับ เต็มที่ครับเกินนี้ครับ
โอเค ขอโชคดีครับ